ตอนที่สอง อังคาร สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แดนนั่งรอทอมกว่าครึ่งชั่วโมงมาแล้วในห้องเดิม ท่าทางเขาดูไม่วิตกทุกข์ร้อนอะไร เพราะเขารู้ดีถึงความตรงต่อเวลาของทอม ทอมนัดบ่ายโมงตรงวันนี้ แต่เขามาถึงตั้งแต่เที่ยง มาถึงก่อนเวลานัดตั้งชั่วโมง เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ห้องนี้เป็นห้องที่ทอมสัมภาษณ์เขาก่อนจะรับเข้าทำงาน แดนรู้สึกผูกพันกับห้องนี้เป็นพิเศษ มันมีความอบอุ่นแฝงอยู่ทุกครั้งที่กลับมาสำนักงาน แดนชอบมาแช่อยู่ที่ห้องนี้ ดูเหมือนจะมีเพียงเขาเท่านั้นที่จะสามารถเข้ามานั่งในห้องนี้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าของห้องเชื้อเชิญหรือเรียกหา ก็เข้ามาได้ แม้เมื่อทอมไม่อยู่ ป้าบัวแม่บ้านสำนักงานก็จะเปิดห้องให้ โดยไม่ต้องกลัวว่าทอมจะตำหนิ ต่างจากผู้อื่น ห้องนี้เป็นห้องที่ทุกคนในสำนักงานรู้สึกแหยง ไม่จำเป็นจริงๆ จะไม่มีใครอยากเข้ามา ลับหลังทอมหลายคนในสำนักงานเรียกมันว่า ห้องเย็น แดนเคยเห็นนักข่าวรุ่นน้องหลายต่อหลายคน รอทอมอยู่ที่ห้องโถง พวกนั้นมักนั่งไม่ติดที่ มีอาการกระวนกระวายเหมือนกำลังจะถูกนำไปขึ้นตะแลงแกง แดนไม่เข้าใจนักว่าทอมทำอย่างไร เด็กหนุ่มพวกนั้นถึงได้กลัวเขาขนาดนั้น และบางครั้งหลายคนขอให้เขาให้เข้าไปเป็นเพื่อนเมื่อทอมเรียกหา แต่สำหรับแดนแล้ว ห้องนี้เป็นมุมสงบ เมื่อนั่งอยู่ในนี้จะไม่มีใครเข้ามารบกวน มันเหมาะสำหรับนั่งคิดอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยามที่เจ้าของห้องไม่อยู่ ดังเช่นเวลานี้ แดนอ้าปากหาว หนังตาร้อนพับผาวคล้ายคนหลับนอนไม่เต็มที่ กริ๊ก เสียงลูกบิดประตูเปิดออกพร้อมกับการก้าวเดินเข้ามาภายในห้องของชายวัยกลางคนร่างสูงใหญ่น่าเกรงขาม แดนเพียงเหลือบมองและส่งยิ้มให้อย่างคุ้นเคย เป็นไงบ้างแดน ปาร์ตี้เมื่อคืน ทอมส่งเสียงทัก พร้อมกับเดินกะเผลกกะเพลกเข้าไปนั่งลงเก้าอี้ประจำตัวตรงข้ามที่นั่งของชายหนุ่ม ก็ดี คำตอบของชายหนุ่มตรงข้ามกับสีหน้า ซัน ดูคุณเครียดมากนะ ก็อาจใช่ แดนรับคำ สีหน้ายิ่งเครียดมากขึ้นก่อนคำพูดประโยคต่อไป ผมอาจจะทำงานนี้นานเกินไป สิบปีในสงครามมันนานเกินไปสำหรับใครสักคน ใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น ไม่มีวันเข้าใจหรอกทอม ทอมนิ่งไม่ตอบ เอื้อมมือไปหยิบแฟ้มจากชั้นเก็บเอกสารข้างโต๊ะทำงาน แฟ้มถูกวางข้างหน้าชายหนุ่ม สักครู่หนึ่งจึงเริ่มต้นสนทนา ที่คุณต้องการจะลาออก เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม ชายหนุ่มชำเลืองดูแฟ้มตรงหน้า ไม่ต้องพลิกดูก็รู้ว่านั่นคือแฟ้มข้อมูลข่าวที่เขาส่งมาเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ทอมในฐานะหัวหน้าโต๊ะข่าวสงคราม กลับไม่ส่งให้ไทม์โพสต์ที่กรีนโบ อลาบามา เหตุผลเพราะข่าวนั้นคือเรื่องทหารอเมริกันฉุดหญิงสาวชาวเวียดนามสองคนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งไปข่มขืนแล้วฆ่าทิ้ง แดนพยายามเสนอข่าวนี้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเหล่านั้น แต่ไม่เป็นผล ฝรั่งร่างใหญ่มองตามสายตาหนุ่มชาวไทยที่เขามักเรียกว่าสัน พลางใช้อุ้งมือทั้งสองข้างกุมขมับถอนหายใจและพูดด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้า บางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่เหนือการควบคุมของเรานะแดน เราคงไม่สามารถจะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้หมด และในความเป็นจริง สงครามก็เป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของมนุษยชาติอยู่แล้ว ชายหนุ่มประสานสายตากับผู้ที่ชอบเรียกเขาว่าสัน พูดชัดถ้อยชัดคำ คุณเป็นคนสอนผมเองไม่ใช่หรือ ว่าการเป็นนักข่าวต้องเสนอข่าวด้วยความเป็นกลาง เราไม่มีสิทธิ์บิดเบือนหรือปกปิด หรือสิ่งที่คุณสอนผมมามันผิด แดนหยุดชั่งใจ แปลกมากที่ฝรั่งขากระเพลกผู้เป็นใหญ่ที่สุดในสำนักงานนี้ตั้งใจฟังโดยไม่ค้านสำหรับผมนะทอม การที่อเมริกันเข้าไปยุ่งในเวียดนาม มันเป็นเรื่องเหลือทนอยู่แล้ว แต่นี่แม่งถึงขนาดฉุดฆ่าข่มขืน แล้วคุณยังมีหน้ามาบอกว่ามันอยู่เหนือการควบคุม ถ้าเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายเป็นอเมริกันบ้างล่ะ ป่านนี้เพนทากอนคงจะส่งซีลเข้าไปอุ้มไอ้บ้าที่ทำอย่างนั้นแล้ว ทอมแก่ชราลงไปทันทีอีกหลายปี ร้อยขมวดคิ้วบ่งบอกถึงความหนักใจ ก่อนจะบอกกับแดน คุณรู้ไหม แดน เด็กหนุ่มอเมริกันที่มาตายที่สงครามเวียดนามมีจำนวนเท่าไหร่ พวกเขามีพ่อแม่ครอบครัว ถ้าข่าวนี้ถูกนำเสนอไป จะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมอเมริกัน ผมเป็นหัวหน้าโต๊ะข่าว ผมต้องรับผิดชอบต่อประเทศผมเช่นกัน เอาละ แดน ฟังผมนะ ไม่มีใครอยากให้เกิดสงคราม แต่บางครั้งเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะต้องดำเนินตามวิถีไปจนกว่ามันจะจบ ชายหนุ่มนั่งนิ่งถอนหายใจยาวๆส่ายหัว ผมถกเหตุผลสู้คุณไม่ได้หรอกทอม แต่ถึงอย่างไรผมก็ขอยืนยันเหมือนเดิม ผมลาออก ทอมเปิดลิ้นชัก หยิบรูปถ่ายยื่นให้ชายหนุ่มดู โจเสียชีวิตที่ไมลายเมื่อหลายวันก่อน ถูกลุกหลงขณะที่เวียดกงเข้าตี อำนาจก็สูญหายไปพร้อมกับหน่วยลาดตระเวนหาข่าวของกองพันที่สามสิบเอ็ดเมื่อสามวันก่อน ภายในอาทิตย์เดียว ผมต้องเสียมือดีไปถึงสองคนแล้ว นี่ผมต้องเสียคุณไปอีกคนหรือแดน แดนอึ้งกับข่าวที่ได้รับ มึนงงและตกใจ โจเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคนหนึ่ง เป็นอเมริกันรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ถูกส่งจากสำนักงานใหญ่เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว เคยทำงานคู่กับแดนอยู่พักหนึ่งเพื่อเรียนรู้สภาพแวดล้อม ส่วนอำนาจนั้นแดนไม่ค่อยรู้จักมากนัก เพียงเคยพบหน้าบ้างในสำนักงาน ภรรยาของโจรู้เรื่องหรือยัง บ๊อบต้องแจ้งให้หล่อนรู้แล้วแน่นอน โจมีลูกตั้งสองคนนะทอม พวกคุณจะตอบแทนเขายังไงบ้าง เป็นเรื่องที่สำนักงานใหญ่ต้องจัดการ ผมเองคงจะทำอะไรไม่ได้มาก คุณเองก็ทำงานที่นี่มาหลายปี คุณน่าจะรู้ว่าโจจะได้อะไรบ้าง ทอมตอบแบบเลี่ยงๆ แดนสังหรณ์ว่า เรื่องนี้ต้องเกี่ยวพันกับตนเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ไม่ได้เอ่ยถึง ได้แต่ซักเรื่องของโจต่อ โจทำงานกับไทม์โพสต์มานานแค่ไหน ถ้าผมจำไม่ผิด สี่ปีกับห้าเดือน ทอม ผมขอร้องล่ะ คุณทำให้มันเป็นห้าปีได้ไหม คุณเองก็รู้ว่าถ้าอายุงานไม่ถึงห้าปี ครอบครัวโจแทบไม่ได้อะไรเลย ผมรู้ว่าคุณต่อรองกับบ๊อบได้ คุณจะให้ผมเอาอะไรไปต่อรองกับบ๊อบ ดวงตาสีฟ้าที่ยังไม่ขุ่นมัวของฝรั่งวัยกลางคน จ้องดวงตาสีดำของหนุ่มไทยเหมือนจะสะกดจิต ชายหนุ่มนั่งนิ่งเย็นวูบถึงสันหลัง รู้ทันทีว่าลางสังหรณ์ที่แวบเข้ามาเมื่อสักครู่คืออะไร ชายหนุ่มมองหน้าเสือเฒ่าด้วยความโกรธและกล่าวว่า โอเคทอม คุณชนะ อีกสองวัน ผมจะเข้ามารับงาน แดนลุกพรวดจากเก้าอี้ เขาอยากจะหนีไปให้พ้นๆจากห้องนี้ รู้สึกสะอิดสะเอียนไม่อยากเห็นหน้า ไอ้งูเฒ่าเจ้าเล่ห์ แต่ออกไปยังไม่พ้นประตู เสียงทอมก็ไล่หลังมา สิบโมงตรงวันมะรืนซัน อย่าใช้คำนั้นกับผมพร่ำเพรื่อ ระวังมันจะหมดความหมาย แดนตอบโดยไม่หันหลังกลับมามอง พร้อมกับปิดประตูดังโครม ขิงแก่จะอย่างไรย่อมเผ็ดกว่าเสมอ บ้านสวนบางกอกน้อย ยังคงใช้เรือหางยาวเป็นพาหนะในการเดินทาง สภาพทั่วๆไปเป็นร่องสวน บ้านสวนของแดนอยู่ติดกับคลองบางโปรง ถนนเข้าไม่ถึง หากเดินทางโดยรถยนต์จะต้องจอดรถไว้ที่วัดเงิน เดินเท้าต่ออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรถึงจะถึง แต่กระนั้นการคมนาคมที่ค่อนข้างอิลุกคลุกคลัก ก็ไม่เป็นปัญหาแก่ริเบคก้าแอนโทนี เธอเคยมาที่นี่แล้วสองครั้ง ครั้งแรกเธอให้เหตุผลว่าอยากนั่งเรือหางยาว แต่ไม่กล้านั่งคนเดียว แดนต้องพานั่งเรือมาที่บ้านสวน และอีกครั้งเธอให้เหตุผลว่าอยากมาถ่ายรูปพระแจวเรือบิณฑบาตตอนเช้า แดนต้องวุ่นวายกับการจัดการเพื่อสนองความต้องการของแม่เจ้าประคุณทูลหัวจนเวียนศีรษะ และวันนี้เธอก็ต้องจะมีเหตุผลอะไรของเธอตามเคย คุณแม่ อยู่หรือเปล่าคะ เสียงตะโกนถามสำเนียงแปลกๆจากสาวฝรั่งผมทอง พร้อมกับเสียงเห่ากันโชกของสุนัขพันธุ์ไทยแท้ สามสี่ตัวที่วิ่งกรูกันมาที่ประตูไม้หน้าบ้าน ซึ่งที่ถูกควรเรียกว่าประตูหลังบ้านมากกว่า เพราะบ้านริมน้ำมักจะหันหน้าเข้าหาคลอง โอ้ my god ฝูงหมาวิ่งล้อมหน้าล้อมหลังวุ่นวาย เบกกี้หอบหิ้วข้าวของพรุงพรังเป็นอีบ้าหอบฟาง ไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับไอ้สามสี่ตัวที่มีท่าคูๆงับๆ โชคดีที่มีเสียงตวาดดังขึ้น ไอ้แดง ไอ้ดำ ไอ้ด่าง พอแล้ว พอแล้ว ไปไปไป ไปท่าน้ำน่น คุณแม่ เบกกี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าหล่อนยกมือไหว้แบบไทย แต่กระดูกโก้งเก้งพรุงพรัง หล่อนสูงกว่าลูกชายนางซะอีก เบกกี้เหรอ มามามา ลูก เข้ามาก่อน ไปยังไงมายังไงนี่ เข้ามาเข้ามา กินข้าวมาหรือยังลูก คุณแม่น้อยกันทวงศ์ แม่ของแดนทักทายแม่สาวด้วยความดีใจ ถ้าเป็นสักสองปีก่อน เบกกี้ จะไม่มีทางเข้าใจได้เลยว่า ทำไมต้องถามเรื่องกินข้าวกินปลา แต่หลังจากคลุกคลีกับแดน เบกกี้พยายามศึกษาและเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขนาดนางพานธุรัตน์ เธอก็ยังอุตส่าห์จำมาจากละครทีวีที่ได้นั่งซบไหล่ชายหนุ่มดูอยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยากดูละครอะไรนั่นหรอก อยากซบไหล่หนาบึกแข็งแกร่งของเขามากกว่า รีเบคก้ายิ้ม กระโดดกอดพร้อมทั้งหอมแก้มหญิงชรา หนูยังไม่ทันได้กินหรอกค่ะ ว่าจะมาฝากท้องที่บ้านคุณแม่นี้ หนูแวะซื้อเนื้อสดมาจากตลาดด้วย หนูติดใจรสชาติ ทะแม่งเนื้อฝีมือคุณแม่มากค่ะ ทะแม่งเนื้อ อะไรกันวุ้ย ทาแมง พาแนง พานัง พานังเนื้อมังคะคุณแม่ โถ แม่คุณ พะแนงเนื้อละมั้งลูก ว่าแล้วทั้งแขกสาวฝรั่งผมทองและเจ้าของบ้านวัยชรา ก็หัวเราะจนน้ำตาแทบไหลด้วยกันทั้งคู่ ศาลาท่าน้ำปลูกล้ำลงไปในคลองไม่มากนัก เหย้าเรือนย่านบ้านสวน บางกอกน้อย มักจะมีศาลาแบบนี้ทุกหลัง เอาไว้ขึ้นเรือลงเรือ ตัวศาลาอยู่ท้ายสุด ชิดชายคลอง ต่อจากศาลาไปจนถึงตัวเรือนคือทางเดินไม้กันดาร มีหลังคาคลุมตลอดสองข้างทางเดิน มีตุ่มบรรจุน้ำวางเป็นระยะระยะ ทั้งน้ำกินและน้ำใช้ ตะวันรอนอ่อนแสงลง เบกกี้นั่งชะเง้อมองไปที่ศาลาท่าน้ำบ่อยๆ เจ้าหล่อนจะยืดคอชะเง้อมองทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเรือหางยาวแผดคำรามดังลั่นตามลำคลอง หญิงชราที่นั่งเย็บเสื้ออดจะยิ้มให้กับเจ้าหล่อนไม่ได้ อาการอมยิ้มของแม่ นั้นช่างเหมือนใคร บางคนเหลือเกิน ใช่แล้ว แดนไง แดนยิ้มเหมือนแม่ ยิ้มสยามและกระมัง ตั้งแต่มา เจอพี่เขาหรือยังลูก เจอแล้วค่ะคุณแม่ เมื่อวานนี้ แดนนอนอยู่กับหนู ฝรั่งสาวตอบพร้อมทั้งชะเง้อมองนอกหน้าต่าง เพ่งสายตาไปยังศาลาท่าน้ำอีกครั้ง โดยไม่ได้สนใจท่ามองลอดแว่น ตกอกตกใจของหญิงชรา เรือหางยาวแล่นเสียงปรี๊ดเข้าคลอง เสียงแผดแหลมของเครื่องยนต์ทำลายความเงียบสงบของบ้านสวนลงไปจนหมดสิ้น แล้วเสียงดัง ดับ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  เบาเครื่องก็ดังขึ้นที่ศาลาท่าน้ำ สุนัขเห่าครางงิงงิงคล้ายดีใจคล้ายต้อนรับขับสู้ ต่างจากที่มันเห่าขู่ทำท่าจะงับหล่อนเหมือน เมื่อตอนมาถึง หญิงชราวางเสื้อผ้าลูกชายในมือลง ยิ้มกับสาวต่างชาติต่างศาสนาผู้มารอคอยลูกชายถึงบ้าน แดนกลับมาแล้วลูก ลงไปดูพี่เขาหน่อยไป ศาลาริมน้ำเป็นอีกที่หนึ่งซึ่งแดนชอบมานั่งใช้ความคิด ยิ่งตอนค่ำคืน หลังสองทุ่มไปแล้ว เสียงจากเรือหางยาวจะเบาบางลงมาก ในวัยเด็กเขาผูกพันกับศาลาและลำคลองสายนี้เช่นเด็กบ้านสวนทั่วๆไป แดนเองก็ชอบลงเล่นน้ำ ว่ายเกาะเรือลาก บางครั้งเลยเถิดออกไปถึงแม่น้ำใหญ่ แล้วค่อยเกาะเรือลากอีกลำกลับมาบ้าน สมัยก่อนกุ้งแม่น้ำมีมากมาย ช่วงน้ำลดเขาชอบลงงมกุ้งจากซอกหลืบหินภูเขาที่ก่อเรียงกันตลิ่งพัง แต่หลังจากเรือหางยาวได้เข้ามามีบทบาทในการเดินทางเข้าออกของคนบ้านสวน จำนวนกุ้งดูจะลดหายลงไปมาก อาจจะเป็นได้ว่าคลื่นจากเรืออันทรงพลังจะทำให้กุ้งเหล่านั้นไม่สามารถวางไข่แพร่พันธุ์ได้ กลิ่นบุหรี่ลอยมากระทบจมูกชายหนุ่ม มือเรียวสวยได้รูปยื่นซองบุหรี่นอกชนิดมีก้นกรองมาเบื้องหน้า กลุ้มใจเรื่องโจอยู่ใช่ไหม ชายหนุ่มมองหน้าหญิงสาวด้วยความประหลาดใจ คุณรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเบกกี้ ฉันรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนมาที่นี่ แดดคุยกับฉันแล้ว และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ฉันต้องรีบมาที่นี่ ทั้งๆที่ตอนนี้ฉันควรจะนอนพักอยู่แถวมาริบู หลังจากนั่งปั่นทีสิทธ์บ้านั้นแทบเป็นแทบตาย แดดจ้องมองฝรั่งสาวขมวดคิ้วสงสัย คล้ายรอคำพูดต่อไปของหล่อน แดดคุยให้ฉันฟังหลายเรื่อง แม้แต่การขอลาออกของคุณเมื่อเดือนที่แล้ว และยิ่งมีเรื่องของโจเข้ามายุ่งเกี่ยวอีก แดดจึงให้ฉันรีบมา คุณยิ่งพูดผมยิ่งไม่เข้าใจ แดดรู้ว่าทอมจะต้องเอาเรื่องโจมาเป็นเครื่องต่อรองกับคุณแน่ แต่แดดฝากฉันมาบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของโจ แดดจัดการให้อย่างดีที่สุดแล้ว ถึงอย่างไรคุณก็ยังต้องทำงานที่นี่ต่อไป เพราะฉันยังต้องการคุณ ทำไม เบกกี้ คุณทำงานกับทอมมานาน คุณน่าจะรู้นะว่าเขาเป็นคนอย่างไร ทอมเป็นพวกคอนเซอร์เวทีฟ เขาไม่เคยปล่อยให้งานเป็นไปตามกระบวนการที่ควรจะเป็นของมัน เขาจะรวบอำนาจการจัดการไว้แต่ผู้เดียว แต่ถ้าการรวบอำนาจของเขาเป็นการรวบอำนาจทางตำแหน่งก็จะไม่มีปัญหาเลย you know ต่อไปสิ แต่ละตำแหน่งมีกรอบหน้าที่ของมัน แต่ทอมรวบอำนาจในการทำงานโดยไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยว แดดเคยบอกฉันว่าแม้กระทั่งวิลเลียมก็ไม่ต่างอะไรกับตุ๊กตาไม้ท่อนหนึ่ง หล่อนพ่นควันก่อนพูดต่อ ทอมน่ะ อย่างน้อยควรกลับไปกินตำแหน่งหัวหน้ากองบก.ที่สำนักงานใหญ่ หรือถ้าเขาอยากจะเป็นผอ.แดดก็พร้อมจะหลีกให้เขา ตลอดสิบกว่าปีมานี่ ไทม์โพสต์ขยายงานไปมาก แดดต้องเรียกหุ้นเพิ่มบ่อยๆ และตอนนี้หุ้นส่วนต่างๆ ก็มีความต้องการนำไทม์โพสต์เข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ถ้าแก้ปัญหาเรื่องทอมไม่ได้ จะเกิดปัญหาขึ้นแน่นอน ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าคุณพูดเรื่องนี้ให้ผมฟังทำไม แดดอยากให้คุณช่วย ชายหนุ่มนิ่งอึ้งและอมยิ้มอย่างไม่เข้าใจ เขารู้เรื่องอะไรที่ไม่ควรรู้ตั้งมากมาย แต่กลับไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเดียว และสุดท้ายก็มีผู้ยิ่งใหญ่ในโลกหนังสือพิมพ์ผู้หนึ่งต้องการให้เขาช่วย ถ้าได้ยินจากปากคนอื่น แดนคงจะหัวเราะคิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่นี่คือคำพูดจากปากเธอ รีเบคก้า แอนโทนี ลูกสาวเจ้าของหนังสือพิมพ์ที่เขาเองกินเงินเดือนมาตลอดสิบปี ผมจะช่วยได้ยังไง ฉันก็ยังไม่รู้นะ เรื่องนี้ฉันก็ยังมองไม่ออก แต่แดดบอกเรื่องนี้ต้องพึ่งคุณ เพราะทอมรักคุณเหมือนลูกจริงๆ ของเขา ขนาดฉันที่เขาเคยอุ้มมาตั้งแต่เล็ก เขายังไม่รักเท่าคุณ และในความคิดของเขา เขาคิดว่าคุณคือตัวแทนของเขา เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเริ่มจากคุณ แดนผินหน้าจากรีเบคก้าไปยังลำน้ำ ความรักของพวกอเมริกัน ยิ้มหยันๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าชายหนุ่ม โดยรีเบคก้า แอนโทนีไม่ทันเห็น